ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สนับสนุนโดย thaiVI สมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่าประเทศไทย สารานุกรมหุ้นรายตัวของประเทศไทยที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2002 แหล่งรวบรวมความรู้รอบด้านเกี่ยวกับหุ้น เหมาะทั้งมือเก่ามือใหม่ สมัครวันนี้ทดลองใช้ฟรี 1 เดือนเต็ม และพิเศษสุดกำไรทุกบาททุกสตางค์มอบให้การกุศล แค่ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งของ thaiVI ก็ได้ทั้งความรู้และได้แบ่งปันให้กับสังคม สมัครสมาชิกเลยได้ที่ www.thaivi.org
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่ชวนทุกคนพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกันนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับวันจันทร์แบบนี้ไทย VIX ลงทุนศาสตร์นะครับอาทิตย์ที่แล้วมีคนบ่นกันเข้ามาเยอะนะครับว่าเสียงไม่ดีกอกแกกกอกแกกนะครับก็ต้องด่าอีกนะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนไมค์ไปมาตลอดทั้งรายการนะครับใช้ไปกี่ไมค์ต่อกี่ไมค์ก็ไม่รู้เอาสายนั่งเสียบนะครับความน่ามั่นโหนกของมันก็คือมันไม่ปิดไมค์ด้วยนะครับมันก็เปิดไมค์ให้คนได้ยินเสียงความก็แก๊กก็แก๊กของมันไม่ได้เกรงใจแขกรับเชิญเกรงใจพิธีกรเกรงใจอะไรบนโลกใบนี้เลยนะครับแต่เราเห็นเป็นน้องนะครับเราก็เลยไม่ด่าเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้น้องโดนด่าออกสื่อเดี๋ยวจะดูไม่ดีนะครับก็
ครับ เออ
แต่ก็มีคนถามไปบอก
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่อยากให้น้องโดนด่าออกสื่อแต่นี่คือด่าออกสื่ออยู่ไง ครับผม
นะครับก็ครั้งที่แล้วนะครับก็คุยกับพี่ตู้ไปนะครับวันนี้ก็ยังอยู่กับพี่ตู้เหมือนเดิมสวัสดีครับป้านสวัสดีครับพี่ตู้ครับ
สวัสดีครับพี่ตู้
สวัสดีครับ
อ่า
ครั้งที่แล้วนะครับเราเล่าตั้งแต่เข้าตลาดหุ้นเลยนะครับอยากรวยนะครับซึ่งผมก็อยากรวยเหมือนกันนะครับแล้วก็ไปเจอบ้านปูนะครับแล้วก็หยุดไป2ปีนะครับกลับมาเจอใหม่กับไทย
อืม ครับ
VI คราวนี้ก็เลยอยากจะชวนพี่ตู้เล่าต่อว่าแล้ววันนี้พี่ตู้ลงทุนยังไงบ้างแล้วถ้าเทียบกับตอนที่เข้ากลับมาตลาดหุ้นใหม่ๆครั้งนู้นที่มาเรียนไทย VI เนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงอะไรยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญพี่ตู้นะครับ
ได้ครับก็เปลี่ยนไปยังไงบ้าง ถ้าให้มองแบบ hindsight ลงย้อนกลับไปก็เปลี่ยนค่อนข้างเยอะมากเลยครับคือทุกวันนี้พี่ลงทุนหุ้นต่างประเทศเป็นหลักนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้นอเมริกา
อืม ครับ อืม
จริงๆคือเราไม่ได้เจาะจงประเทศอเมริกาหรอกแต่ว่าหุ้นคือสนใจส่วนตัวสนใจหุ้นเทคโนโลยีนะครับแล้วก็สนใจหุ้นที่มัน
อืม
scalable ได้ทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็บังเอิญมันก็กลายเป็นว่าหุ้นพวกนี้ส่วนใหญ่มันไปอยู่ในอเมริกาเราก็เลยต้องลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาเป็นหลักทั้งที่จริงๆคือเราไม่ได้สนใจว่าเราต้องอยู่ในประเทศไหน
อ่า ครับ อืม
อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนไปอีกจากตอนที่เราศึกษา จากไทย VI
อืม
นะครับเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ย ไทย VI จะพูดถึงหุ้นต่างประเทศค่อนข้างน้อยมาก
อืม
นะครับส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นไทย
ครับ
แล้วก็ วิธีการที่ใช้ก็เหมือนกับ คิดว่าเหมือนกับนักลงทุนคนอื่นๆนะครับ คือว่า ใช้ดู PE ดู PEG นะครับ
อืม
โดยที่ตอนนั้นเนี่ยธีมที่จะบอกกับตัวเองเลยว่า วิธีการลงทุนของตัวเองเนี่ยจะมีสองอย่างหลักๆ ก็คือว่าหนึ่งคือเลือกหาธุรกิจที่เหมือนกับเป็นธุรกิจที่แข็งแกร่งนะครับ ถือได้สบายใจสัก2-3 ปี
อืม
นะครับ แล้วก็หวัง return ประมาณสัก20-30%ต่อปี
อืม
อย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นประเภทหนึ่งกลุ่มหนึ่งนะครับ
ครับ
กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นวิธีการคือส่วนตัวคิดว่าไม่ใช่VI นะเป็น value speculator มากกว่าก็คือว่า
อืม
คือเรามองหาหุ้นที่ในอีก2ไตรมาสหรือว่า4ไตรมาสเนี่ย งบมันจะ beat expectation ของนักวิเคราะห์หรือว่าตลาดนะครับแล้วเราก็ไปซื้อจนกระทั่งรอเวลาให้ตลาดเนี่ย
อืม รับรู้
รับสอบ จะเกิดขึ้นใช่รับรู้สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น
อ่า
แล้วเราก็ขายไปในจังหวะที่เหมาะสม อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เป็นคือใช้ทั้งสองวิธีการแล้วก็ ไม่ ก็โอเคนะครับ ก็ได้ผลตอบรับที่ค่อนข้างดี
อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยไอ้วิธีเทคนิคการที่ใช้value speculator เนี่ย แทบจะ ไม่ได้ใช้แล้วก็คือใช้น้อยลงมากคือใช้กับในการลงทุนในประเทศไทยอยู่บ้างนะครับ เพราะว่า
อืม
ยังมีหุ้นส่วนหนึ่งที่เรายังอยู่ในประเทศไทย แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ก็ใช้วิธีการนี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าต้องยอมรับว่านักลงทุนหรือว่าสถาบันของเขาเนี่ยเก่งกว่าเรามากในเรื่องแบบนี้เนาะเราก็อาจจะมองในระยะที่ยาวกว่านะครับ
อืมอืม ครับ
ยาวกว่าเขาอย่างเงี้ยครับเป็นวิธี
อืม
แก้ปัญหาไปครับ
อืม แสดงว่าทั้งสองพอร์ตเนี่ยอาจจะแบ่งเป็นสอง mindset อย่างนี้พูดอย่างนี้ได้ไหมครับ สองวิธีการ
ได้นะได้นะ เพราะว่า
อืม
ใช่ใช่คือ สาเหตุมันมาจากอย่างนี้ครับ คือว่า ตอนที่เราลงทุนเนี่ย ตอนที่เราศึกษาเรื่อง VI เนี่ย พี่ไม่เคยคิดหรอกว่าอยากจะลงทุนหุ้นแบบspeculate
อืม
เพราะว่าสาเหตุเพราะว่าคือเราก็ยึดตามตำรามานะศึกษาตามตำราเราก็เห็นว่าเอ้ยใครๆก็พูดไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นิเวศหรือว่าไม่ว่าจะเป็นปู่บัฟเฟตใช่ไหมทุกคนก็บอกว่าเออให้ลงทุนแบบเหมือนเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็มองยาวมากๆนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าในช่วง 10 ปีที่แล้วเนี่ย ตอนที่พี่เข้ามาลงทุนเนี่ย มันก็อย่างที่ดรนิเวศ ชอบพูดบ่อยๆนะว่ายุคทองของ VI เนี่ย มันแทบจะหมดไปแล้ว คือพี่เข้ามาช่วงนั้นเนี่ยมันก็แทบจะหมดไปแล้ว ตอนนี้ดรเหมือนกับเขียนบทความชัดเจนเลยว่ามันหมดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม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 
โอ้ยเศร้าจัง
คือมันก็
ชีวิต
สามารถจะบอกคือแล้วแต่ว่าเราเป็นนักลงทุนที่หวังผลตอบแทน แค่ไหน
อืม
คือพี่ไม่ได้บอกว่าโอกาสในตลาดหุ้นไทยมันหมดไปแล้วแต่มันก็ต้องยอมรับว่า หุ้น growth หรือว่าหุ้นแข็งแกร่งที่เราจะหาแบบ PE 10 เท่า 15 เท่าได้เนี่ย มันไม่มีอีกต่อไปแล้วในตลาดหุ้นไทยถูกไหม
ครับ
มันมีแต่หุ้นแบบถ้าหุ้นแข็งแกร่งที่ทุกคนเห็นว่ามันแข็งแกร่ง ถ้ามันเป็นเกมง่าย มันเป็นรั้วเตี้ยๆที่เราข้ามได้เนี่ยหุ้นประเภทนั้นแน่นอนว่า
อืม
PE มันต้องแบบ25-30 เท่าขึ้นไป
อื อืม
และยิ่งถ้ามันเติบโตได้ดีๆเติบโตได้ปีละแบบ 20-30% อยู่เนี่ยโอ้ไม่มีหรอก
อืม
PE 25-30 มันจะ PE จะไปเป็น 35-40 เท่าด้วยซ้ำไป
โอ้ ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่
คือมันเป็นโอกาสที่หาได้ยากกว่าเดิมมากนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยตอนที่เราศึกษาเรื่องหุ้นเราก็อยากจะหาอย่างเงี้ยแหละอาจจะอยากหาหุ้น
อืม
PE 25 เท่า 30 เท่าที่เติบโตปีละ 25-30% ขึ้นไปอย่างเงี้ยเราก็พยายามหา
อืม
ซึ่งก็มาพบถ้ามองแบบไฮไซด์กลับไปเนี่ยก็มาพบนะวันนี้ว่า ไอ้หุ้นแบบนั้นเนี่ยจริงๆแล้วตอนนั้นมันหาได้ยากมากมันมีน้อยมาก
อืม
แล้วก็หุ้นที่เราถือแล้วเราเคยเชื่อว่ามันเป็นหุ้นแบบนั้นคือว่าจะถือได้แบบยาว3ปีอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอก มันเป็นหุ้นที่ณช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยมันเคยเติบโตมากๆ
อืม
อาจจะอย่างขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับอย่างหุ้น Beauty อย่างเงี้ย
ได้ครับ
Beauty Buffet อย่างเงี้ย
อืม
ในช่วงนั้นมันก็เป็นหุ้นที่แบบได้เติบโตมากๆในช่วงเวลาประมาณ3ปีติดต่อกัน อย่างเงี้ยซึ่งเราก็คิดว่าเป็นหุ้นที่เราน่าจะถือยาวได้ระดับหนึ่ง
ครับ
แต่พอถึงเวลาย้อนกลับไปมามองกลับไปเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยว่ามันไม่ใช่หรอกหุ้นเครื่องสำอางเนี่ยมันมีความเป็นแฟชั่นค่อนข้างสูงมากเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่หุ้นที่สามารถจะถือได้ยาวตลอดไปหรอกแต่มันอาจจะเป็นหุ้นที่
อืม อืม อืม
จริงๆอาจจะประกอบด้วยหลายๆอย่างนะครับอาจจะประกอบด้วยทีมผู้บริหารหรือแรงจูงใจด้วยนะครับแต่ว่าถ้าในเคสของ Beauty เนี่ยก็ชัดเจนว่ามันเป็นหุ้นที่เราไม่ได้สามารถจะถือได้ตลอดไปนะครับมันเป็นหุ้นที่เราสามารถจะถือได้ในช่วงเวลาหนึ่งเพื่อเก็บเกี่ยวผลตอบแทนตรงนั้นได้และความสนใจไปอุตสาหกรรมอื่นหรือธุรกิจอื่นเนี่ยครับ
อืม
โอเคงั้นขอถามว่าแล้ววันนี้หมายถึงว่าถ้าผมถามว่าวันนี้พี่ตู้ลงทุนยังไงแนวทางการลงทุนมองหุ้นแบบไหนชอบอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย
เออ
คำตอบจะประมาณไหนครับ
ตอนนี้พี่ชอบหุ้นเทคโนโลยีนะครับหุ้นเทคโนโลยีที่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ต้องมี
อืม
2-3 ข้อที่พี่ชอบอีกนะครับ
อืม
หนึ่งคือที่ชอบหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยเพราะว่ามันเป็นกลุ่มที่เรามี passion เรามีความสนใจด้วยแล้วก็มันเป็นอีกข้อหนึ่งคือมันเป็นหุ้นที่สามารถจะสเกลไปได้ในระดับ10 เท่า100 เท่าอย่างเงี้ยนะครับคำว่าสเกลไปได้เนี่ยเพราะว่าหุ้นเทคโนโลยีมันเป็นหุ้นซอฟต์แวร์เนาะความเซ็กซี่ของหุ้นซอฟต์แวร์เนี่ยคือว่ามันสามารถจะเติบโตไปในระดับที่ เร็วกว่าหุ้น physical มากๆคือถ้าเราพูดถึงหุ้น ซอฟต์แวร์มันเป็นหุ้นที่เติบโตไปในดิจิตอลเนาะซึ่งมันเติบโตไปได้เร็วกว่าหุ้นแบบ physical มากๆไอการเติบโตระดับ 10% 30% ที่เราคุยกันเมื่อกี้ มันเป็นอะไรที่กระจอกมากถ้าพูดถึงหุ้นซอฟต์แวร์ถูกไหมถ้าบอกว่าหุ้นซอฟต์แวร์ที่โต 20-30% เราจะรู้สึกว่ามันเฉยๆมากเลย
อืม
นะครับหุ้นซอฟต์แวร์ที่น่าสนใจเนี่ยบางทีมันโตกันแบบ 70% หรือว่าโตมากกว่า
โห
100% นะครับก็มี
ฮะ
หลายๆกรณีก็มีมากกว่า 100% ต่อปี
อืม
นะครับ ก็เป็นเหตุผลที่ถ้าทำไมเรามาสนใจหุ้นเทคโนโลยีเพราะมันเป็น passion ด้วยแล้วก็มันมี ลักษณะพิเศษบางอย่างของมันที่ทำให้มันเติบโตได้เร็วกว่า กว่าคนอื่นๆด้วย อันนั้นคือข้อแรกนะครับที่ชอบหุ้นเทคโนโลยีนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยที่เป็น criteria สำคัญก็คือว่าต้องเป็นหุ้นที่อยู่ใน megatrend หรือว่ามี TAM ใหญ่มี total addressable market เนี่ยค่อนข้างใหญ่มาก นะครับ
อืม
อันนี้คือเป็นข้อ2ที่จะเป็นสิ่งที่เราสนใจ ซึ่งใน megatrend เนี่ยพี่จะส่วนตัวนะครับพี่จะมองประมาณ4ข้อใหญ่ๆว่าเป็นสิ่งที่หุ้น megatrend ควรจะมีนะครับ ก็คือข้อแรกคือมันใหม่ไหมใหม่ไหมก่อน
อ่าใหม่ไม้ก่อน
มันใหม่ไหมคือถ้ามันใหม่ไหมถ้ามันไม่ใช่อะไรที่ใหม่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันจะสะท้อนไปใน
อืม
valuation หรือราคาอยู่แล้ว
อื
นะครับ
ม
แล้วเราก็พยายามจะหาหุ้นที่มันยังใหม่ก็คือว่าเป็นหุ้นที่เป็นหุ้น megatrend ที่คนยังไม่เชื่อว่ามันเป็น megatrend หรือว่าเป็น megatrend ที่ยังอยู่ในต้นเทรนด์นะคือมันใหม่ไหมข้อที่2คือมันใหญ่ไหมเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับ
ครับ อืม อืม
แล้วข้อที่3เนี่ยคือมันยาวไหม
อืม
ยาวไหมก็คือว่า ไอเทรนด์เนี้ยมันเป็นแฟชั่นหรือเปล่า หรือมันเป็นเทรนด์ที่
อืม
last long แค่ไหน ถ้ามันเป็นเทรนด์ที่เป็นแค่เป็นแฟชั่นเกิดแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวมันก็จะหายไปมันก็ไม่ใช่
ครับ
megatrend ใช่ไหมมันก็จะเป็นเทรนด์ที่มันเป็นแฟชั่นนะครับเราก็จะหลีกเลี่ยงเทรนด์ประเภทนี้แต่เราต้องมองหาเทรนด์
อืมอืมอืม
ที่มันเป็น เทรนด์ที่เกิดขึ้นยาวนานเราจะได้อยู่ในเราก็ได้ลงทุนในอุตสาหกรรมนี้หรือบริษัทนี้ได้ยาวนานระดับ5ปี10ปีได้
อืม
ไม่ต้องมานั่งหาอุตสาหกรรมหรือว่าธุรกิจใหม่มาเปลี่ยนนะครับ
ครับ
แล้วข้อที่4เนี่ยคือว่ามันชัวร์ไหม
อืม
คำว่าชัวร์ไหมเนี่ยหมายความว่า megatrend นี้เป็น megatrend ที่จะเกิดขึ้นแน่นอนไหมด้วยข้อหนึ่ง
อืม
อีกข้อหนึ่งว่าคือว่าเรามีความรู้ความเข้าใจที่จะบอกได้แค่ไหนว่ามันเป็น megatrend ที่จะเกิดขึ้นชัวร์หรือไม่ชัวร์คือบางอย่างอาจจะเป็นสิ่งที่ชัวร์แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันชัวร์ก็ได้อย่างเงี้ยคือเราไม่มีความเข้าใจตัวมันเองอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
อย่างยกตัวอย่างก็อย่างเช่นว่า ถามว่าเป็น megatrend ไหมอย่างเงี้ยอย่างที่เพิ่งเกิดขึ้นปรากฏการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไปในช่วงน่าจะประมาณสัก 4-5 เดือนที่ผ่านมาก็คือ Clubhouse
อ่าครับผม
ธุรกิจ Clubhouse อย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นโซเชียลมีเดียอย่างหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่า
ครับ
ถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยเราก็อาจจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่อะไรที่ last long เนาะ
อืม
มันไม่ใช่อะไรที่เป็นมันไม่ใช่ megatrend ที่เข้มแข็งอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นเทรนด์ที่โอเคยังอยู่แต่ว่ามีความเป็นแฟชั่นมากๆอย่างหนึ่งก็คือว่า
อืม
พอช่วงหนึ่งที่มันเข้ามามันก็มีความคนให้ความสนใจแล้วก็แห่กันไปเล่นแห่กันไปศึกษากัน
ฮะ เพราะมันใหม่
สักพักใหญ่ๆเลยแล้วก็เพราะมันใหม่
อ่าฮะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเนื่องจากมันไม่ใช่พฤติกรรมปกติของเราที่ จะต้องฟังวิทยุในเรื่องที่มีแบบ
อืม
สาระหรือว่าความเข้มข้นต่อเนื่องยาวนานทุกๆวันเนี่ยมันก็ทำให้ความนิยมตรงนี้มัน
ครับ
drop ไปพอสมควรในช่วงเวลาที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม สรุปก็คือใหม่ ใหญ่ยาวชัวร์เนาะ
ใช่ครับใช่ใหม่ไหมยาวใหญ่ไหมยาวไหมแล้วก็ชัวร์ไหมครับ
อย่างนี้แปลว่าพี่ตู้
อ่า
แปลว่าแล้ว ย้อนกลับมาถามหุ้นไทยนิดนึงแล้วทุกวันนี้พี่ตู้บอกว่าก็ยังลงทุนหุ้นไทยอยู่บ้างกลุ่มไหนแบบไหนที่พี่ตู้ยังลงทุนอยู่อะครับ
คือถ้าถามคำถามว่าลงทุนกลุ่มไหนอุตสาหกรรมไหนเนี่ย สำหรับหุ้นไทยเนี่ยพี่เปลี่ยนอุตสาหกรรมค่อนข้างบ่อย
ครับ
นะครับความหมายก็คือว่าไม่ได้ มีsector ไหนที่เราเป็น specialist เป็นพิเศษ ในขณะเดียวกันก็คือว่าสนใจของเราเนี่ยออกไปเรื่อยๆนะครับอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
บริษัทที่พี่จะศึกษาเยอะเป็นพิเศษก็จะเป็นบริษัทเกี่ยวกับพวกขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นะครับ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นพวก คอมเซเว่น ซินเน็ก SIS นะครับกลุ่มนี้
ครับ
SCVI อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อันนี้คือกลุ่มที่ ลงทุนในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ลงทุนในช่วงที่ผ่านมา เหมือนกันก็คือว่ากลุ่มโรงพยาบาลอย่างเงี้ยครับซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าพี่จะลงทุนในหุ้นสองกลุ่มนี้ตลอดเวลา
ครับ
แต่ว่าในเนื่องจากก็ยอมรับตัวเองนะว่าในหุ้นไทยเนี่ยหลังๆนี้มีความเป็น speculator ค่อนข้างสูงเนี่ยเราก็จะมองหากลุ่มอุตสาหกรรมที่คิดว่าจะได้ประโยชน์หรือว่าจะเติบโต
อืม
ในช่วง 3-6 เดือนข้างหน้าแล้วเราก็ไปซื้อในช่วงที่ตลาดเนี่ยยังรู้สึกว่าแบบไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้สนใจมากหรือว่าไม่ได้คิดว่ามันได้ประโยชน์ขนาดนั้นอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ อืม
อืม
แต่ละตลาดก็มีวิธีคนละอย่างแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งเลยที่อย่างที่ปั้นเคยรู้จักพี่ตู้มานานเนี่ยปั้นจะรู้สึกว่าพี่ตู้เป็นคนที่มีความละเอียดมาก เออ ไม่ว่าในตลาดไทยหรือว่าในตลาดต่างประเทศเนี่ยพี่ตู้ใช้ความละเอียดต่างกันไหมครับหรือว่ามันมีวิธียังไงที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยมันละเอียดพอที่เราจะสามารถสร้างความต่างให้กับนักลงทุนได้เพราะว่าตอนที่คุยกับพี่หลินพี่หลินก็บอกเหมือนกันว่าแค่ความละเอียดต่างกันนิดนึงอ่ะผลตอบแทนต่างกันมหาศาลเลยเหมือนกัน
ครับก็ขอบคุณปั้นก่อนนะครับที่อวยกันออกสื่อ
ครับผม
ก็ ต้องใช้ความละเอียดต่างกันแค่ไหน
ครับ
คือในเคสของหุ้นไทยเนี่ยเนื่องจากเป็นคือเรา เป็นคนไทยเนาะเราเกิดและเติบโตในประเทศไทยมาอย่างพี่ก็30ปี
อืม ครับ
คือ มันก็ทำให้เราเห็น หลายๆอย่างบริบทแวดล้อมในประเทศไทย อยู่แล้วแล้วก็ประกอบกับเราลงทุนในหุ้นไทยมาแบบนานมากนะครับ
อืม
จนถึงวันนี้ก็ประมาณอย่างที่บอกประมาณ9ปีก็ มันทำให้การศึกษาหุ้นไทยเนี่ยใช้เวลาน้อยกว่าหุ้นต่างประเทศมากๆนะครับ
ครับ
นั่นก็เรื่องหนึ่งเพราะว่าคือด้วยความพื้นความรู้ของเรามันแตกต่างกันนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยก็คือว่าเนื่องจากเป็นลักษณะของการ speculate เนี่ยทำให้เวลาเราศึกษาหุ้นไทยเนี่ย มันไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปศึกษาลึกขนาดที่เราไปศึกษาหุ้นต่างประเทศเพราะว่า3เดือน6เดือนหรือ1ปีถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะมองธุรกิจที่กำลังจะได้ประโยชน์
อืม
จากปัจจัยแวดล้อมที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะครับพอมันกำลังได้ประโยชน์งบมันกำลังจะดีจากปัจจัยแวดล้อมที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย
ฮะ
สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้น ในลักษณะเวลาที่ไม่ได้ยาวนานมากอย่างเช่นอาจจะเกิดขึ้น6เดือน1ปีหรือเต็มที่2ปีแต่มันไม่ได้เป็นหุ้นที่จะเติบโตต่อไปในระยะยาว3ปี5ปีได้แข็งแกร่งขนาดนั้นเพราะฉะนั้น ความสนใจของพี่อาจจะแบบไม่ได้ไปศึกษาว่าเอ้ยผู้บริหารเนี่ยเขาเป็นแบบเขามีวิธีคิดยังไงหรือว่ามี passion ขนาดไหนหรือว่ากลยุทธ์ที่เขาใช้เนี่ยมันถูกต้องในระยะยาวไหม
อ๋อ ครับ
อย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะมองอะไรที่มันแบบไม่ได้ยาวขนาด5ปี10ปีแต่มองในลักษณะที่ว่าไม่เกิน2ปีอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืมแต่กะหุ้นต่างประเทศ
ในขณะที่ถ้าไปมอง ในขณะที่การศึกษาหุ้นต่างประเทศเนี่ยที่พี่ใช้เนี่ย ก็เนื่องจากความต้องการคือพี่อยากจะลงหาหุ้นที่ลงทุนได้5ปีหรือ10ปีอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพี่ก็จะศึกษาไปในกลยุทธ์ไปในวิธีคิดไปใน passion ของตัว founder หรือว่าตัว
อืม
CEO ที่เขาเข้ามาบริหารอยู่ณปัจจุบันว่าเขาคิดยังไงมีวิธีคิดยังไงเขาดำเนินกลยุทธ์ยังไงเมื่อเทียบกับคู่แข่งขันของเขาในอุตสาหกรรมเดียวกันว่าดำเนินกลยุทธ์ยังไงหรือ ถ้าทุกวันนี้เนี่ยพอมันเป็นโลกของดิจิตอลเป็นโลกของซอฟต์แวร์มันก็จะมีคำคำหนึ่งที่ไม่พูดคำนี้คงจะไม่ได้เลยคือเรื่องของแพลตฟอร์มหรือว่า
อืม
Network Effect เราก็ต้องไปศึกษาแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มว่าแพลตฟอร์มอย่างเช่นFacebook อย่างเงี้ยมันแตกต่างจาก Twitter หรือมันแตกต่างจาก Clubhouse หรือมันแตกต่างจาก Snap หรือว่า Pinterest ยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะไปศึกษาในรายละเอียดว่าแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มมันมีความแตกต่างกันยังไงทั้งในอุตสาหกรรมเดียวกันอย่างที่บอกไปอย่างเมื่อกี้คือเรื่องโซเชียลมีเดียใช่ไหมแล้วก็แพลตฟอร์มที่ต่างอุตสาหกรรมกันอย่างเช่นFacebook
อืม ฮะ
ไปต่างกับ Uber
อืม
ไปต่างกับ Airbnb ยังไง อย่างเงี้ยครับก็เป็นสิ่งที่พี่จะศึกษาลึกลงไปในรายละเอียดเพื่อจะทำความเข้าใจปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพื่อเราที่เราจะหาแพลตฟอร์มตัวต่อไปที่เราเชื่อว่ามันจะเป็น
ครับ
winner
อ๋อ
ในอีก3ปี5ปีอย่างเงี้ยครับ
อืม แต่ฟังพี่ตู้พูดเรื่องหุ้นแพลตฟอร์มหุ้นเทคโนโลยีนี่พี่ตู้ดูมี passion มากเลยนะ
คือฟังจากน้ำเสียงใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ฟังจาก
ช่วงนี้อาจจะอินเป็นพิเศษ
เออ
ครับ
เออพี่ตู้
ครับผม
ครับ
พี่ตู้จัดสัมมนาวันที่เท่าไหร่นะ
เอ้ยใช่มีสัมมนาด้วยนี่
22 สิงหาครับ
เออ
ฝากร้านเลย
ฝากร้านได้ไหม
ฝากได้
21และ 22
ฝากเลยพี่
ฝากได้
สิงหา
ฝากอยากให้ฝากเพราะว่าน่าจะเป็นประโยชน์แหละแล้วก็มัน
ครับ
อืม
ต้องเป็นคนที่จริงจังระดับหนึ่งด้วยคงไม่ได้เป็นคนทั่วไปจะไปเนี่ยเพราะว่ามีเงื่อนไขอยากให้พี่ตู้เล่านิดนึงครับ
ครับ
ได้ครับก็วันที่21 22สิงหานะครับก็ เป็นสัมมนา เป็นสัมมนาผ่านซูมนะครับเป็นสัมมนาผ่านซูมเพราะเนื่องจากช่วงนี้เราสัมมนาเจอหน้ากันไม่ได้เนาะก็เป็นสัมมนาผ่านซูมนะครับโดย
อืม ครับ
เป็นสัมมนาเฉพาะกิจที่จัดสำหรับผู้บริจาคเลือดโดยเฉพาะนะครับผู้บริจาคโลหิตหรือว่าผู้บริจาคเกล็ดเลือดหรือว่าผู้บริจาคร่างกายบริจาคอวัยวะโดยเฉพาะนะครับ
ว่า ครับ ครับ
โดยที่ก็ง่ายๆครับก็ถ้าสนใจก็ลองติดตามใน Facebook ของผมก็ได้เพราะว่าผมประชาสัมพันธ์ใน Facebook ของส่วนตัวของตัวเอง
ครับ
นะครับ
รายละเอียด
รายละเอียดก็คือบริจาคเลือด1ครั้งนะครับแล้วก็จะสามารถฟังสัมมนาได้สัมมนาเนี่ย2วันคือ21แล้วก็22นะครับเวลาประมาณบ่ายโมงถึง
อ่า
5 โมงครึ่งนะครับ บ่ายโมงถึง 5 โมง
ครับ
17:30 น.นะครับโดยที่
อ่า
ก็จะเป็นการสรุปหนังสือนะครับ 4เล่มนะครับจากวิทยากร4ท่านนะครับก็มีผมนะครับแล้วก็มีพี่ๆนักลงทุนนะครับมีทั้งพี่หลินนะครับที่เคยมาออกนะครับกับเบสแล้วก็
อ๋อ อ่า
มีพี่แดมนะครับที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนต่างประเทศอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีหมอบอสนะครับ
ครับผม อืม
หมอบอสนี่ก็เป็นนักลงทุนที่เป็นแพทย์ด้วยนะครับแล้วก็เชี่ยวชาญด้านการลงทุนหลากหลายศาสตร์เลย
ครับ อืม
นะครับก็
ครับผม
ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับก็ลองติดตามใน Facebook ของผมได้ครับ
อ่าครับ
ก็
ก็
ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับคือแค่บริจาคเลือดหรือบริจาคอวัยวะหรือบริจาคร่างกายในช่วงเวลาที่กำหนดนะครับก็สามารถที่จะเข้าฟังได้นะครับ
อืม ครับถ้าเทปนี้ on air ก็คิดว่าน่าจะยังทันอยู่น่าจะยังมีเวลาอยู่
ก็สมัครได้ถึงวันที่31กรกฎาคมครับ
อืมอืม้
ถาไม่ทันก็ตัดไปแล้วกันครับ
โอเคครับผม
อ่า ก็พี่ตู้ครับพี่ตู้
ครับ
ขอชื่อ Facebook ทีนะครับก็คือชื่อมานะชัยเนาะ MANACHAI นะครับมานะชัย
ครับผมใช่ครับ
ครับก็
ครับตันติกาญจนากุลครับ
ลอง ตันติกาญจนากุลเดี๋ยวผมน่าจะทิ้งเป็นขออนุญาตพี่ตู้แล้วกันนะครับถือว่าเผื่อมีคนที่อยากจะร่วมเข้ามาทำ
ครับ
แบ่งปันเพื่อส่วนรวมแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกับผมขออนุญาตอาจจะขอทิ้งชื่อจริงนามสกุลจริงที่เป็นชื่อ Facebook ไว้ใต้ description ของตัว
ได้ครับได้ครับ
ก็อันนี้ก็อยากจะบอกนะครับว่าเป็น
ยิน ดีมากๆเลย
ครับ เป็นการกุศลนะครับเพราะว่าพี่ตู้เองก็ไม่ได้เก็บค่าสัมมนาค่าอะไรนะครับเพราะว่าอยากจะให้เหมือนมีการส่งต่อเนอะความการช่วยเหลือกันโดยเฉพาะเรื่องของการบริจาคเลือดหรือทำความดีอะไรก็ว่าไปในนิยามของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
ครับผม
ยังไงใครสนใจก็ลองเข้าไปศึกษาดูเดี๋ยวผมให้ทีมงานทิ้ง description ไว้นะครับอาจจะต้องอยู่ใน YouTube เป็นหลักเนอะเพราะว่าถ้าเป็นช่องทางอื่นอาจจะเขียนลำบากนะครับยังไงก็ฝากเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่ตู้มากๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าการเรากระซิบพี่ตู้ไว้แล้วว่าพี่ตู้ครับอาทิตย์หน้าขอเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์การลงทุนแบบเนื้อเนื้อเน้นๆหน่อยทั้ง
อืม
success ทั้ง fail นะครับเดี๋ยวใครอยากฟังรายละเอียดต่อนะครับเดี๋ยวชวนมาฟังกันในอาทิตย์หน้านะครับคิดว่าน่าจะเป็น EP ที่ได้อะไรมากๆอีกอาทิตย์หนึ่งสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ตู้และนายปั้นเงินมากเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย thaivi สมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่าประเทศไทย สารานุกรมหุ้นรายตัวของประเทศไทยที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2002 แหล่งรวบรวมความรู้รอบด้านเกี่ยวกับหุ้น เหมาะทั้งมือเก่ามือใหม่ สมัครวันนี้ทดลองใช้ฟรี 1 เดือนเต็ม และพิเศษสุด กำไรทุกบาททุกสตางค์มอบให้การกุศล แค่ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งของ thaivi ก็ได้ทั้งความรู้และได้แบ่งปันให้กับสังคม สมัครสมาชิกเลยได้ที่ www.thaivi.org อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST